เลิกเป็น introvert เป็นไงกูเปิดคลิปไอ้เหี้ยสวัสดีครับ August Vee ครับ ตอนที่ 7 จาก 30 ในคัมภีร์พัฒนาตัวเองครับผม ครบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ผมแพร่มาหลายตอนแล้ว ตอนนี้ผมจะจริงจังสักตอนหนึ่ง กูจะเอาชายแท้ของกู กูจะเอาความเบียว sigma กูกลับมา introvert ในประเทศไทยครับ มี 2 ประเภทหลักๆครับผม คือ introvert จริงๆ พวกที่นี่แม่งหล่อสัสมึงอยู่คนเดียว มึงมีความสุขได้ในตัวของมึงเอง พอมึงออกสังคม มึงก็คุยได้ตามปกติ เพียงแค่มึงเหนื่อยที่จะอยู่กับคนหลายๆคน ต้อง save เวลาให้ตัวเองกับอีกแบบนึงครับ introvert แบบ self proclaim ครับผม มึงตั้งของมึงขึ้นมาเองว่า เอ้ย กูเป็น introvert เฮียหมาป่าเดียวดาย ตัดคลิปนี้ออกแต่นั่นไม่ใช่ introvert ครับ เขาเรียกว่าเข้าสังคมไม่เป็น มึงต้องเข้าสังคมไม่เป็นครับ เลิกความคิดที่ว่ามึงอยู่คนเดียวได้ครับ สุดท้ายมึงต้องเข้าสังคมอยู่ดี ซึ่งคลิปนี้กูไม่ได้มาบอกว่าจะเข้าสังคมยังไงนะครับ เอาไว้คลิปหน้า นี่รอติดตามใน YouTube แล้วกันนะครับ ดูตัวเองให้ชัดเจนครับว่าตัวเองเป็น introvert จริงหรือเปล่า ถ้าเป็น introvert จริง คุณต้องเข้าสังคมได้ จะต้องมีคนอื่นบอกว่า เฮ้ย มึงก็คนปกติ คุยสนุก อะไรเงี้ย จะมีคนที่อยากอยู่กับคุณเว้ย แต่ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีใครอยากอยู่กับมึงเลยอ่ะ มึงเข้าหาใครปุ๊บ เอ้า ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่มีเพื่อน ถ้ามึงมีคำว่าไม่มีเพื่อนอ่ะ นั่นคือมึงไม่ใช่ introvert ครับ ตัดคำว่า introvert ออกไปได้เลย มึงต้องมาเลือกเอาละครับว่ามึงจะเป็น extrovert หรือมึงจะเป็นหมาป่าเดียวดายต่อไป <laughs> ยังไงก็แนะนำครับ การเข้าสังคมอ่ะ พอได้รู้จักกับคนอื่น มันสนุกกว่าเยอะ เพราะงั้นระบุให้ดีครับว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ เป็นหมาป่าเดียวดายจริงๆ หรือว่า กูคิดคำคมไม่ออก <laughs> เจอกันในคลิปหน้าครับ เสร็จแล้วสำหรับสัปดาห์แรก August Vee ครับ Be the best version of yourself จิบุนโนไซโก.